วันนี้จะมาอัปเดตข้าวนาดำ หลังจากที่ปล่อยน้ำให้แห้ง จนดินแตกระแหงในคลิปที่แล้วครับ ตอนนี้ก็ ฝนตกลงมาพอดี ถึงช่วงเวลาที่จะเอาน้ำเข้าแล้วฝนตกลงมา โดนพายุถล่มไปนะครับ ท่วมเกือบเกือบมิดยอดเลย ก็พอดีนะครับผม แต่ ตอนนี้ผมกำลังจะปล่อยน้ำออกระบายน้ำออก เพราะว่าน้ำเยอะเกินไป ให้ขังไว้แค่ห้าเซนติเมตรก็พอ แล้วก็อาจจะปล่อยให้แห้ง คิดว่าดูจาก กอข้าวแล้วยัง รู้สึกว่าแตกกอยังไม่เต็มที่ ก็เลยคิดว่าจะปล่อยลองปล่อยน้ำออกให้แห้งอีกรอบหนึ่ง แต่ปรากฏว่าปัญหาก็คือ น้ำตอนนี้ก็คือ ระบายออกช้ามากเนื่องจากว่าน้ำในคลองรอบนอกนะครับ หนุน หนุนขึ้นมาทำให้น้ำ ไหลออกช้า ไม่สามารถที่จะระบายน้ำให้แห้งได้เต็มที่ครับ นี่ครับคลองด้านนอก ก็จะมี นั่นน่ะ มีมี รอยน้ำออกจากที่นา ที่เป็นน้ำขุ่นๆนะครับ ก็ไหลได้แค่นี้ครับ เพราะว่า น้ำในลำห้วยหนุน เนื่องจากว่า พายุ เข้า ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้ว แต่น้ำในลำห้วยก็ยังหนุนอยู่ ก็คิดว่าน่าจะอีกสักประมาณ สองสาม วันน่าจะลดถ้าฝนไม่ตกอีกครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ดูหลังจากที่ปล่อยให้แห้ง แตกระแหง ผ่านมา ยี่สิบ วันนะครับเนี่ย ผ่านมา ยี่สิบ วัน ตอนนี้อายุต้นข้าวก็เกือบจะ เกือบจะ หกสิบ วัน วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ดำ วันที่ปักดำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม วันนี้ ยี่สิบเก้า สิงหาก็เกือบ สอง เดือน เกือบ หกสิบ วันนะครับ ดูการแตกกอของต้นข้าวก็เป็นที่น่าพอใจ นะครับ เป็นที่น่าพอใจมาก แปลงนี้ก็คือ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย ใส่แค่ปุ๋ยคอกอินทรีย์วัตถุบ้าง เล็กน้อย นี่ครับดูการแตกคอแตกกอของต้นข้าว แตกกอดีมาก เป็นนาดำไม่ค่อยมีหญ้านะครับ ไม่ค่อยมีหญ้า เพราะว่าคุมน้ำได้ หญ้าก็ไม่เกิด อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดว่าเรา สามารถควบคุมน้ำได้ การทำนาเปียกสลับแห้ง ก็จะได้ผลดี นี่เลยครับ ตอนนี้ก็คือระดับน้ำยังสูงอยู่ ผมก็อยากจะระบายออกให้ได้มากกว่านี้ นี่มาดูกอนี้ครับ โซนนี้ข้าวแตกกอดีมาก แล้วก็งามมาก แต่น้ำเยอะไปหน่อย ก็ไม่เป็นไรครับ เท่าที่ได้ ตามพื้นที่ตามบริบทนะครับ ของพื้นที่ ถ้าระบายน้ำไม่ได้ก็ แบบนี้ครับ แต่ก็คิดว่าเป็นที่พึงพอใจในระดับหนึ่งแล้ว เพราะข้าวในช่วงนี้น่าจะแตกกอเต็มที่ครับ ดูครับ น่าจะประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ระดับน้ำ ประมาณ หนึ่งคืบ ถือว่าเยอะอยู่ครับ วันนี้วันแรกที่มีแสงอาทิตย์ หลังจากที่พายุถล่มมาหลายวันครับ ก็เลยมาอัปเดตมาถ่ายให้ดู ความคืบหน้าของการทำนาดำแบบเปียกสลับแห้ง ก็เดี๋ยวจะรอให้น้ำแห้งนะครับ รอให้น้ำแห้งกว่านี้ แล้วก็จะดูอาการของต้นข้าว ถ้าเกิดว่าเขากลม ต้นข้าวลำต้นเริ่มกลมก็แสดงว่าเริ่มตั้งท้อง เราก็สามารถขังน้ำไว้ได้เลย จนกว่าข้าวจะออกรวงครับ สูตรที่ผมศึกษามาก็คือ ถ้าต้นข้าวออกรวงแล้วเราก็จะปล่อยน้ำอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ เพื่อให้ต้นข้าวนั้นดูด ดูดความหอมจากดินขึ้นสู่เมล็ดนะครับ ข้าวก็จะมีความหอมเป็นพิเศษครับผม ก็จะลองดู ก็คือปีที่แล้วผมลองดูแล้ว ปล่อยน้ำออกตั้งแต่ข้าวเริ่มออกรวงเลย ไม่ต้องกลัวว่าข้าวเขาจะเหี่ยวแห้งตายขาดน้ำนะครับ ไม่ต้องกลัว แต่ก็ต้องดูพื้นที่ของแต่ละคนนะครับว่า ว่าพื้นที่ของแต่ละคน ถ้าเกิดว่าน้ำแห้งมากเกินไปก็สามารถ เอาน้ำเข้าได้เป็นระยะระยะให้ดินพอชุ่มๆได้นะครับ แต่จะไม่ขังน้ำในช่วงที่ข้าวออกรวงครับ เพื่อให้ข้าวอย่างที่บอกก็คือ เพื่อให้ข้าวดูดความหอมจากดิน ดูดความหอมจากธรรมชาติของดินขึ้นไปสู่ เมล็ดข้าวให้มีความหอมนุ่มอร่อยครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันครับผม เดี๋ยวรอดูผลผลิตแล้วก็รอดูผล ในระยะต่อไปครับ